สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมเสื้อบอลไทยและบอลต่างประเทศที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีรีวิวนะครับ การสั่งของมาจากแกรนด์สปอร์ตช็อปออนไลน์นะครับ ก็ไม่ได้สั่งนานแล้วนะครับ พอดีว่า จริงๆ อยากจะไป walk in ไปซื้อที่สาขานะครับ แต่ว่าโปรโมชั่น จะบอกว่าของ รุ่นเก่าเนี่ยบางทีของหน้าร้านสต็อกหน้าร้านกับสต็อกส่วนออนไลน์เนี่ยมันแยกกันนะครับ เราไม่สามารถดึงสต็อกออนไลน์มาขายหน้าร้านได้นะครับเขาแจ้งว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เลยต้องจำใจสั่งทางออนไลน์นะครับ จริงๆของก็ไม่ได้ถูกมากนะ ลดประมาณ 30% เป็นของปีที่แล้วนะครับ เป็นเสื้อปีที่แล้วนะฮะ จริงๆสั่งไปวันพุธนะครับ เมื่อวานนี้วันพฤหัสเขาโทรมาบอกว่า สีดำเสื้อซ้อม XL ที่จองมาในเน็ตนะไม่มีของเอาชิบหายแล้ว แล้วระบบในอินเทอร์เน็ตบอกว่ามีนะฮะในเว็บไซต์ของแกรนด์สปอร์ตบอกว่ามี ถึงเวลาสั่งไปบอกไม่มีชิบหายแล้ว ก็บ่นๆไปนะครับเขาก็ ไปเช็คสีอื่นมาให้นะครับ จริงๆอยากได้สีดำนะครับ สีดำ XL เสื้อซ้อมนะฮะไม่มีนะฮะ ก็เลยต้องจำใจเอาเป็น สีน้ำเงินเทาๆมาแทนนะครับ ก็ถือว่าเร็วนะ เมื่อวานโทรมาขอโทษแล้วก็โทรมาแจ้งว่า เปลี่ยนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยวันพฤหัสนะครับ วันนี้วันศุกร์ได้ของนะครับ ก็โอเค 2 วันได้นะครับ สั่งเกิน 500 บาทไม่ได้เสียค่าส่งนะครับ เสื้อเยือนปีที่แล้วนะครับ ตกประมาณ 500 กว่าบาทมั้งรู้สึก 540 หรือเปล่าไม่แน่ใจ ลดประมาณ 30% นะครับ เป็นเสื้อเยือนสีน้ำเงินนะครับ จริงๆจะเอาสีส้มด้วยนะครับ แต่สีส้มไม่มีไซส์นะฮะไม่มีไซส์ใหญ่นะครับ ในแกรนด์สปอร์ตเป็นเจ้าเดียวที่มีเสื้อเยือนนะครับ เสื้อเยือน 3XL เป็นที่เดียวที่มีนะครับในเว็บไม่มีในเว็บไม่มีในเพจสโมสรไม่มีในหน้าร้านไม่มีนะครับ อาจจะมีบางสาขาหลงเหลืออยู่เปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ในเน็ตในเว็บของแกรนด์สปอร์ตเห็นมีนะครับแต่ส่วนเสื้อซ้อมเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนนี้เขาทำขายออกมาเหมือนจะทำออกมาแค่ XL นะฮะไม่ได้ทำไซส์ใหญ่ออกมานะครับ ก็ต้องจำใจเอานะครับ เพราะว่ามันเป็นโลโก้เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ อ่ะเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่า เสื้อ ของปีที่แล้วเป็นไงบ้างนะครับอันนี้เป็นการรีวิวเสื้อปีที่แล้วแล้วกันนะฮะ เป็นเสื้อสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับ จะบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่เราไม่ได้ซื้อเสื้อนะมาซื้อปีนี้นะฮะถามว่าทำไมไม่ซื้อเสื้อเหย้านะครับ เสื้อเหย้าของปีที่แล้วนะฮะ เสื้อเหย้าสีส้มของปีที่แล้วเนี่ย มีความคล้ายเสื้อโกโกวาของ ACL ปีก่อนคือปี 2021 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีความคล้ายกับเสื้อ ACL เก่านะครับ มันคล้ายกันมากจนผมทำใจที่จะซื้อแล้วค่อนข้างยากนะครับ ก็เลยยังไม่ซื้อกะว่าถ้าลดราคาแล้วอาจจะซื้อนะครับปรากฏไม่ลดสักทีไปมาเลยไม่ได้ซื้อนะครับ แต่เสื้อเยือนโอเคอยู่นะ เสื้อเยือน โอเค จะเป็นเสื้อเยือนสีฟ้าแฮะ มีโลโก้อะไรเนี่ย โลโก้อะไรอ่านไม่ออก เมืองอะไรวะเมืองหลวงเหรออะไร จะเป็นชื่อจังหวัดหรือเปล่าชื่ออำเภอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ อ่านออกไหมเนี่ย มีเทิง มีอะไรเนี่ย แม่ฟ้าหลวงน่าจะเป็นอำเภอต่างๆในจังหวัดเชียงรายนะครับน่าจะนะ อันนี้คือเสื้อเยือนนะฮะ เสื้อเยือนนะครับของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ปี 2022 ถึง 2023 ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นเสื้อเยือนส่วนเสื้อเชิ้ตเนี่ยสีอะไรวะจำไม่ได้ ลืมขาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่คือเสื้อเยือน ก็สวยดี เป็นสีฟ้าอ่อนนะครับไซส์ 3XL ราคาเต็ม 799 นะครับซื้อลด 30% มาเหลือประมาณ 500 นิดๆนะครับ โอเค หน้าอกจะเป็นลีโอนะครับลีโอ ดูดีๆนะครับที่พื้นนะดูดีๆ ที่พื้นเสื้อเนี่ยทั้งลายหน้าและลายหลังเนี่ยจะเป็นชื่ออำเภอต่างๆนะครับอำเภอหรือตำบลไม่รู้ ในเชียงรายนะครับ ต้องส่องแสงดีๆนะฮะถึงจะเห็นนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น สิงห์ปาร์คนะครับแล้วก็แอร์แคเรียนะครับแอร์แคเรีย ดูใกล้ๆ อ่านออกหรือเปล่าไม่รู้ ครับ เสื้อโลโก้นี่เหมือนของปีนี้เลยนะ แขนก็จะเป็น โตโยต้าเชียงรายไฮเออร์และทวียนต์นะครับ อีกฟากหนึ่งจะเป็น เวียดเจ็ตแอร์นะครับเวียดเจ็ตแอร์เวียดเจ็ตแอร์โอเค เดี๋ยวลองใส่ดูสักหน่อยนะฮะ เป็นเสื้อเยือนนะครับเสื้อเยือนฤดูกาลที่แล้วนะครับ ยังไม่แกะป้ายห้อยนะครับเผื่อไปขายไม่ใช่ <laughs> เผื่อใส่จริงจังเมื่อไหร่ค่อยแกะนะครับเผื่อมูวี่มาแย่งใส่เบื่อมากนะฮะ นี่ขนาด 3XL นะครับยังรู้สึกว่าฟิตไปนิดนึงเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเป็น 2XL หรือว่า XL ธรรมดานี่ถ้าจะแย่นะฮะ ตัวนี้ผ้าก็ไม่ได้หนามากนะครับส่วนคอจะหนานิดนึงนะครับคอเป็นคอ V นะฮะคอ V ครับประมาณนี้ ผ้ากลางๆนะครับเป็นเสื้อของแกนสปอร์ตนะถ้าจะไม่ผิด โอเค ก็โอเคอยู่นะ ก็โอเคอยู่ ตัวงานสกรีนก็ถือว่าโอเคอยู่นะ 3XL นี่เป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะเหมาะกับข้าพเจ้านะครับ ถ้าใส่ 4XL อาจจะโคร่งไปใส่ 2XL ก็จะคับไปนะครับ ปีนี้ซื้อเสื้อค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งเลสเตอร์แล้วก็เชียงรายนะครับ ก็ เป็นจังหวัดของชีวิตนะครับ ช่วงไหนมีเงินเราก็ซื้อได้นะครับ ช่วงไหนเราไม่มีเงินเราก็ไม่ซื้อนะครับ นำดูตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเสื้อซ้อมนะครับ ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยซื้อเสื้อซ้อมนะ เพราะว่าเสื้อซ้อมมันก็คือเสื้อซ้อมนะ มันอาจจะไม่ได้สวยเท่ากับเสื้อจริงๆนะครับ แล้วก็ โอ้ อันนี้สวยแฮะ แต่ตอนนี้เป็นเสื้อซ้อมที่สวยนะครับ เสียดายมากว่าสีดำมันหมดนะครับ อันนี้คือสีออกน้ำเงิน น้ำเงินอ่อนๆนะครับ น้ำเงินอ่อนๆที่ไม่ใช่เทาพูดไม่ถูกนะครับ ความน่าสนใจคือเรื่องตัวนี้จะเป็นเสื้อซ้อม หรือจะเป็นเสื้อตัวเดียวนะครับ ที่หน้าอกเป็น เชียงรายยูไนเต็ดครับ เป็นเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ แบบนี้ นะจริงๆเสื้อซ้อมปีที่แล้วเนี่ยทำออกปีที่แล้วคือปี 2022 หรือ 2023 เนี่ยทำออกมา 3 สีนะครับ จะมีสีดำ สีนี้นะฮะคือสีน้ำเงินมั้งรู้สึกใช่ไหมผิดนะ สีอะไรวะ น่าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่มันน้ำเงินที่แบบ น้ำเงินอ่อนๆนะพูดไม่ถูกนะฮะ ข้างหลังมีโลโก้โฆษณานะครับมีลีโอสิงห์ปาร์คแคเรียเวียดเจ็ตนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ราคา 599 นะครับ ลด 30% หรือประมาณสัก 430 อาจจะไม่ได้ถูกมากนะครับ ผมเห็นมีเซลล์วันก่อนไซส์ M หรือไซส์ S ไม่รู้ที่แกรนด์สปอร์ตนะครับ แต่ว่า ไซส์ M ไซส์ S ใส่ไม่ได้แน่ ซื้อมาก็เสียของนะครับ ต่อให้ถูก 200-300 ก็ไม่เอานะ อันนี้คือเสื้อซ้อม XL นี่วัดใจมากเลยนะ XL นี่วัดใจมาก มีโอกาสใส่ไม่ได้สูง หรือถ้าใส่ได้ก็คงจะคับมาก แต่ก็ลองดู เผื่อมันใส่ได้นะครับ ใส่ไม่ได้ก็มูวี่ออดก้าวไปนะ ถ้าใส่ได้ก็ดี ใส่ไม่ได้ก็แย่หน่อย ใส่ไม่ได้ก็เสร็จเด็กนะฮะ โอเค ถามว่าใส่ได้ไหม ก็พอได้อยู่ต้องเขมวนิดนึง ต้องเขมวนิดนึง ไม่ใช่กันนิดนึงเขมวเยอะเลยแหละ เชียงราย ถ้าเป็นสีดำผมว่าสีดำสวยสุดนะครับ สีดำ มันจะตัดกับตัวอักษรสีขาวอะแต่นี้มันเป็นสีออก น้ำเงินอ่อนๆเทาๆ พูดไม่ถูกนะ ก็พอได้นะเสื้อซ้อมก็พอได้ แต่เสียดายถ้าสีดำน่าจะสวยกว่านี้นะฮะเสียดายมาก แต่ดีนะครับเสื้อดำเขามีไซส์ L บอกไม่เอา ถ้าเอา L มาใส่ไม่ได้1,000,000% L XL ก็แย่แล้วนะครับ สำหรับเสื้อบอลไทยเนี่ย XL มันค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับ XL ของเสื้อฝรั่งนะครับถ้าเป็นเสื้อพวกเลสเตอร์เสื้อลิเวอร์พูลแมนยูแล้ว XL มันขนาดผมมันใส่ได้แต่ถ้าไซส์ L เนี่ยบางทีก็ใส่ได้ถ้าเป็นของนอกนะครับ L ไทยนี่ตายเลยใส่ไม่ได้แน่นอนนะครับ เสื้อซ้อมใส่ซ้อมวิ่งซ้อมอะไรเงี้ยได้นะ ประมาณนี้ ครับสำหรับเสื้อซ้อมตัวแรก น่าจะตัวแรกแค่ตัวเดียวนะครับที่เคยซื้อเพราะเนี่ย เชียงรายยูไนเต็ดกวางซ่งมหาภัย ก็ยังพอหาซื้อได้นะครับตาม ออนไลน์ ตามเพจตามอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับที่แกนสปอร์ตช็อปออนไลน์หรือจะเป็นไลน์ของเชียงรายยูไนเต็ดไลน์ของเชียงรายนะไม่น่าจะมีแล้วเสื้อปีที่แล้วนะครับของเขาไม่ค่อยเหลือสต็อกเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้ รีวิวเบาๆนะครับสำหรับเสื้อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับเสื้อเยือนและก็เสื้อซ้อมนะฮะเสื้อซ้อมแบบนี้ แขนไม่มีอะไรครับแขนโล่งๆ กวางซ่ง ขอบคุณครับที่รับชม โอเค